านบวชของหลานนะครับ ลูกของคุณตั้มโนรานะครับ นี่เจ้าภาพยืนอยู่นี่นะครับ แล้วก็พบกับพี่รังสีเสรีชัย แล้วก็พ่อกรุงศรีวิไลนะครับพร้อมด้วยพี่ทรงธรรมทรงปัญญานะครับ วันนี้ก็ศิลปินมาเยอะ พี่จันทาธีรวันก็มานะครับ นี่อยู่ตรงนี้
สายยันเพชรอุทัย
วันนี้เอาตะกร้าหมากมาไหมพี่
ถ่ายอยู่ในรถ
อานนท์ชวาชวเล็กชเกอร์ก็มานะครับ วันนี้พี่ศักดิ์
ขอบคุณมากคุณตู่ตอนนี้คุณดังมากนะในโลกโซเชียล
<laughs> ผมจะทำให้พี่ดังอีกคนหนึ่ง
บ้านบารมีนี้ถือว่าสุดยอดนะ ฝากความคิดถึงไปด้วย
ครับว่างพี่ก็ไปนะครับพี่
อ่า เดี๋ยวได้เจอกันแบบแวะไปหาบอก
ครับ
บ้านบารมีกันแม่เหรอ
ขอบคุณพี่ศักดิ์มากครับ โอ้โหวันนี้สุดยอดมากนะครับ
อาจารย์แม่ ต่อไปอาจารย์นี่ดังแน่นอน ผู้คนชาวลูกทุ่งถามถึง
คุณเล็กก็ไปมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวต่อไปได้แวะเวียนกันไป
อ่า คุณเล็กเคยไปมาแล้วนะครับ บ้านบารมีแม่หญิง
ก็ถือว่าบ้านแม่เนี่ยสุดยอดนะครับผม
ครับ
สุดยอดนะ
นะฮะถ้าใครที่ยังไม่ได้เคยไป ใครที่ยังไม่ได้ไป ผมอยากให้ไปสักครั้งหนึ่งครับ
อ่า
จะได้รู้กับตัว ถ้าผมพูดไปจะหาผมโม้ผมคุย
ใช่
ผมไปกับตัวแล้วนะฮะผมไปไหว้แม่มาแม่ให้พรผมมาแม่เขียนเล็ดแต่มือให้ผม แล้วผมกลับมาขายของนี่ดีขึ้นเลย
นี่สุดยอด
แม่ใจดีด้วย
ใจดีครับ
ใจดีมาก
ดีขึ้นเลยครับผม แต่มีโชคมีลาภอีกต่างหาก ผมก็เลยซื้ออ่า
ถูกหวยหลายคนที่นั่น
ผลไม้ไปไหว้อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
แปดสี่สองค่ายมาแล้วบ้านบารมีงวดนี้
ครับผม
อะไรนะ
แปดสี่สอง
จริงๆก็ว่าคุณแม่แปดสี่สอง
ครับ